เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบแปด หน้า สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยห้า ทัทรชาดก ว่าด้วยไม่ควรถือตัวในที่ที่เขาไม่รู้จัก ข้าแต่พี่ทัทระ ถ้อยคำด่าว่าอันหยาบคายในมนุษยโลกเหล่านี้ ย่อมทำให้ฉันเดือดร้อน พวกเด็กๆชาวบ้าน ผู้ไม่มีพิษฤทธิเดช ยังมาด่าว่าเราผู้เป็นอสรพิษร้ายได้ ว่าเป็นสัตว์กินกบกินเขียด และว่าเป็นสัตว์น้ำบุคคลผู้ถูกขับไล่จากแว่นแคว้นของตนไปอยู่ยังถิ่นอื่นแล้ว ควรสร้างฉางใหญ่ไว้สำหรับเก็บคำหยาบคายทั้งหลาย บุคคลผู้อยู่ในสำนักคนผู้ไม่รู้จักชาติและโคตรของตน ไม่พึงทำการถือตัวในที่ที่ไม่มีใครรู้จักตน โดยชาติหรือโดยวินัยบุคคลผู้มีปัญญา แม้เปรียบเสมอด้วยไฟ เมื่อไปอยู่ต่างถิ่นไกล พึงอดทน แม้จะเป็นคำขู่ตะคอกของทาสก็ตาม จบ ทัทรชาดกที่สี่ อรรถกถาทัทรชาดกที่สี่ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุผู้มักโกรธรูปหนึ่ง จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า อิมานิ มังทัทระตาปยันติ ดังนี้ เรื่องได้กล่าวไว้แล้วในหนหลังนั้นแล ก็ครั้งนั้นเมื่อภิกษุทั้งหลายประชุมสนทนากันด้วยเรื่องที่ภิกษุนั้นเป็นคนขี้โกรธในโรงธรรมสภา พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมสนทนากันเรื่องอะไร เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าเรื่องชื่อนี้พระเจ้าข้าจึงรับสั่งให้เรียกภิกษุนั้นมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุได้ยินว่าเธอเป็นคนขี้โกรธจริงหรือ เมื่อภิกษุนั้นกราบทูลว่าพระเจ้าข้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่บัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนภิกษุนี้ก็เป็นคนขี้โกรธเหมือนกันก็เพราะความเป็นคนขี้โกรธของเธอโบราณกบัณฑิตทั้งหลายแม้ตั้งอยู่ในความเป็นนาคราชผู้บริสุทธิ์ก็ได้อยู่ในพื้นที่เปื้อนคูถซึ่งเต็มไปด้วยคูถถึงสามปีแล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีพระโพธิสัตว์ได้เป็นโอรสของพระยาทัทรนาคราชผู้ครองราชสมบัติอยู่ในทัทรนาคภพอันมีอยู่ณเชิงเขาทัทรบรรพตในหิมวันตะประเทศได้มีนามว่ามหาทัทระส่วนน้องชายของมหาทัทรนาคราชนั้นชื่อว่าจุลทัทระจุลทัทรนาคนั้นมักโกรธหยาบคายเที่ยวด่าเที่ยวประหารพวกนาคมานพอยู่พระยานาคราชรู้ว่าจุลทัทรนาคนั้นเป็นผู้หยาบช้า จึงสั่งให้นำจุลทัทรนาคนั้นออกจากนาคภพแต่มหาทัทรนาคขอให้บิดาอดโทษแล้วทัดทานห้ามไว้แม้ครั้งที่สองพระยานาคทรงกริ้วต่อจุลทัทรนาคนั้นแม้ครั้งที่สองมหาทัทรนาคนั้นก็ทูลขอให้อดโทษไว้แต่ในวาระที่สามพระยานาคผู้บิดาตรัสว่าเจ้าห้ามมิให้พ่อขับไล่มันผู้ประพฤติอนาจารแม้เจ้าทั้งสองจงไปจงออกจากนาคภพนี้ไปอยู่ที่พื้นเปื้อนคูดในนครพาราณสีกำหนดสามปีแล้วให้ฉุดคร่าออกจากนาคภพนาคพี่น้องทั้งสองนั้นจึงไปอยู่ที่พื้นเปื้อนคูดในเมืองพาราณสีนั้นครั้งนั้นพวกเด็กชาวบ้านเห็นนาคพี่น้องทั้งสองนั้นเที่ยวหาเหยื่ออยู่ที่ชายน้ำใกล้พื้นที่เปื้อนคูดจึงพากันประหารขว้างปาท่อนไม้และก้อนดินเป็นต้นพากันด่าว่าคำหยาบคายเป็นต้นว่านี้ตัวอะไรหัวใหญ่หางเหมือนเข็มมีกบเขียดเป็นภักษาหารจุลทัทรนาคอดกลั้นการดูหมิ่นของพวกเด็กชาวบ้านเหล่านั้นไม่ได้เพราะตนเป็นผู้ดุร้ายหยาบช้าจึงกล่าวว่าข้าแต่พี่เจ้าพวกเด็กเหล่านี้ดูหมิ่นพวกเราไม่รู้ว่าพวกเราเป็นผู้มีพิษร้ายน้องไม่อาจอดกลั้นการดูหมิ่นของพวกมันได้น้องจะทำพวกมันให้ฉิบหายด้วยลมจมูกเมื่อจะเจรจากับพี่ชายจึงกล่าวคาถาที่หนึ่งว่าพี่ทัทระคำว่าหยาบคายทั้งหลายในมนุษยโลกเหล่านี้ย่อมทำข้าพเจ้าให้เดือดร้อนพวกเด็กชาวบ้านผู้ไม่มีพิษฤทธิเดชพากันสาปแช่งว่าเราผู้มีพิษร้ายว่าเป็นสัตว์กินกบกินเขียดและว่าเป็นสัตว์น้ำบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าตาปยันติแปลว่าย่อมทำให้ลำบากบทว่ามันฮูกะพักขาอุทกันตะเสวีความว่าพวกเด็กชาวบ้านผู้ไม่มีพิษฤทธิเดชเหล่านั้นกล่าวกันว่าสัตว์กินกบกินเขียดและว่าเป็นสัตว์น้ำสาปแช่งคือกล่าวว่าเราซึ่งเป็นผู้มีพิษร้ายมหาทัทรนาคผู้พี่ได้ฟังคำของจุลทัทรนาคผู้น้องนั้นแล้วจึงได้กล่าวคาถาที่เหลือว่าบุคคลถูกขับไล่จากแว่นแคว้นของตนไปอยู่ยังถิ่นอื่นควรทำฉางใหญ่ไว้เพื่อเก็บคำหยาบคายทั้งหลายบุคคลผู้อยู่ในหมู่ชนผู้ไม่รู้จักตนไม่ควรทำการถือตัวในที่ที่ไม่มีคนรู้จักตนโดยชาติหรือโดยวินัยบุคคลผู้มีปัญญาแม้เปรียบเสมอด้วยไฟเมื่อไปอยู่ต่างถิ่นไกลพึงอดทนแม้คำขู่ตะคอกของทาสบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าทุรุตตานังนิเทตเวความว่าชนทั้งหลายสร้างฉางใหญ่ไว้เพื่อเก็บข้าวเปลือกทำฉางให้เต็มไว้เมื่อกิจเกิดขึ้นก็ใช้สอยข้าวเปลือกฉันใด บุรุษผู้เป็นบัณฑิตก็ฉันนั้นเหมือนกันไปต่างถิ่นพึงสร้างฉางใหญ่ไว้ภายในหทัยเพื่อเก็บคำหยาบคายครั้นเก็บคำหยาบคายเหล่านั้นไว้ในหทัยนั้นแล้วกลับจากกระทำกิจที่ควรทำในเวลาอันเหมาะแก่ตนบทว่าชาติยาวินะเยนะวาความว่าในที่ใดชนทั้งหลายย่อมไม่รู้จักตนโดยชาติหรือโดยวินัยว่าผู้นี้เป็นกษัตริย์ผู้นี้เป็นพราหมณ์หรือว่าเป็นผู้มีศีลเป็นพหูสูตรเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมบทว่ามานังความว่าไม่พึงกระทำการถือตัวว่าเขาเรียกเรารู้เห็นปานนี้ด้วยโวหารอันลามกไม่สักการะไม่เคารพบทว่าวสังอัญญาตะเกชเนความว่าอยู่ในสำนักของคนผู้ไม่รู้จักชาติและโคตรของตนบทว่าวสโตแก้เป็นวสตาแปลว่าอยู่อีกอย่างหนึ่งบาลีก็เป็นศัพท์ว่าวสตาดังนี้เหมือนกันนาคพี่น้องทั้งสองนั้นอยู่ณที่นั้นสิ้นกำหนดสามปีด้วยอาการอย่างนี้ลำดับนั้นพระยานาคผู้บิดาให้เรียกนาคพี่น้องทั้งสองนั้นมาตั้งแต่นั้นมานาคพี่น้องทั้งสองนั้นก็สิ้นมานะการถือตัวพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประกาศสัจจะทั้งหลายในเวลาจบสัจจะภิกษุผู้มักโกรธได้ดำรงอยู่ในอนาคามิผลแล้วทรงประชุมชาดกว่าจุลทัทรนาคในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุผู้มักโกรธในบัดนี้ส่วนมหาทัทรนาคในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคตชนี้แล จบอรรถกถาทัทรชาดกที่สี่